โอ้แล้วยังไงต่อ
แล้วก็จุดไปที่
ไฟแดงแล้วเหรอ
ไฟแดงขึ้นละไฟแดงขึ้นละ
ยิ้มอย่าเพิ่งลูกยิ้มอย่าเพิ่งจับมัน ยิ้มเป็นไงบ้างคะ
สอง
ร้อน
ร้อน
โอ้ร้อนจริง
ยิ้มแย้มที สวัสดีค่ะวันนี้ยิ้มแย้มนะคะจะมาทำสเต็กบ็อกค่ะ
หนูยิ้มจะมาทำสเต็กหมูใช่ไหมคะ และส่วนหนูแย้มนะคะ
งั้น
จะมาทำสเต็กไก่นั่นเอง
เรามาเปิดกันนะคะ
เรามาเปิดกันเลยค่ะ โอ้
เฮ้ย
โอเค มีถ้วยพลาสติก2อัน นี่
ตะแกรง
ตะแกรง มีเตา มีไม้ขีดไฟและดำๆนี่คืออะไร
ขออันเตาไม้ขีดไฟ มานี่เป็นถาด
ถ่านค่ะ
ข้างในมีอะไรคะ
มีตะเกียบมีซอสมีเนื้อหมูกับไส้กรอก
เฮ้ย
มีช้อนส้อม ช้อนมีด
เนื้อหมูกับไส้กรอกอยู่ในถุงแบบนี้เลยนะคะ
ตอนแรกก็นึกว่าขนม
ไม่ ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้ คือเขาเรียกว่าอะไร เป็นการถนอมอาหารแบบใหม่ เป็นของคนไทยนะเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าเราซื้อไปเราไปปิกนิกอย่างนี้เหรอ
ใช่ คือเราอ่ะถือไปเวลาไปปิกนิกข้างนอก ไปเที่ยวข้างนอก ก็ถือทั้งกล่องเนี่ย ก็สามารถทำ สเต็กกินได้เลยนะคะ
โอ้ห้อยไม้ขีดไฟมาเยอะมากเลย
โอ้โห
มา
อ่ะอันดับแรกหนูแย้มดึงออกทั้งหมดแล้วก็เอาถ่านนี่ใส่อย่างเงี้ยแล้วทำไง
พร้อมหรือยังคะ
ต้องใส่อันนี้
ต่อฮะ ต้องใส่ถ่านหรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ก็ต้องใส่ถ่าน
ของหนูยิ้มเซตหมูจะได้ถุงสีเงินอย่างนี้นะมา1ถุงนะ
ไม่เห็นเขาทำก็เป็น
ส่วนของหนูแย้มเซตไก่จะได้อะไรไม่รู้อยู่ตรงเนี้ย2ถุง
ทำไมมันเหมือนกันอะไส้กรอกกับไก่ไส้กรอกกับไก่เขาใส่มาเกินหรือเปล่า
เป็นไปได้เราจะโชคดี
เออมีสิทธิ์มีสิทธิ์
เราต้องมาแกะกันดูกันนะคะ
อ่ะอันดับแรกทำยังไงครับแม่
เราแกะ
มา
ปุ๋ย
แกะถ่านไฟ
แกะก่อน อันดับแรกเนี่ย เราจะต้องใส่ถ่านก่อนถ่านอัดก้อนอย่างนี้ค่ะ
โอ้เขามีถ่านอัดก้อน
ใส่ลงในอย่างนี้เลยหนูยิ้มหนูแย้มต้องระวังตัวนี้ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ค่ะ ขยับมา โอเค
อ๋อเป็นถ่านอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
จุดไฟเหรอ
นี่นะ
แล้วก็จุดไฟ
และอันดับต่อไปคือทำยังไงคะโอ้มีไม้ขีดไฟเลย
ขยะ
มา
เป็นกล่องนี้เลยอ่ะตรงนี้คือเด็กๆทำไม่ได้เลยนะเล่นไม่ได้นะครับ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลด้วย
ยัง
ดูแม่ปุ๋ยนะ
แม่ปุ๋ยเคยสอนน้ำทำอยู่
โอ้แล้วยังไงต่อ
แล้วก็จุดไปที่
วางแล้วก็มือหนี
ใส่ลงไปหมดเลยหรือเปล่ามันจะไม่ติดนะ
เดี๋ยว
ไหนจะตัด
ตัดฝากล่องนะคะ ถ้าเอามาเป็นพัด ไม่ไหวค่ะทุกคนจุดในบ้าน ต้องย้ายมาจุดข้างนอกค่ะ คนดูค่ะตอนนี้ถ่านของเราติดไฟแล้วนะคะ
ตอนนี้มาปิกนิกนอกบ้านเลย
อุ้ยร้อนแล้วค่ะ ร้อนแล้วค่ะ ร้อนแล้วค่ะ
อ่ะเร็ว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 
เด็กๆมาเร็วเด็กๆมาเร็วเด็กๆมาเร็ว เข้ามายังไง เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ระวังร้อนลูกระวังร้อน
ร้อนร้อนร้อน
อ๋อต้องซุกอย่างนี้
เรียบร้อย
เราใส่ตะแกรงแล้วนะคะ
แล้วทำไงต่อครับแม่ปุ๋ย
โอ้ยลืมเอากรรไกรมาจากข้างในอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อสัตว์นี่ไง
นั่นไงฉีกได้แล้วอันนี้ของใครอ่ะ
ปาน
ของหนูยิ้ม
แม่ปุ๋ยบีบมาแล้ว เว้ย
อุ้ย
มันทำไมมันขาด
เอาอย่างนี้อย่างนี้แม่ปุ๋ยเอาอย่างนี้ให้
เออบีบมาสิ เออ
วางไว้กดไว้กดไว้นี่อู้ ขึ้นสูงๆเลย สิคะใจเย็นค่ะเพราะไก่มันไม่เหมือนหมู
เลมอนมันจะคาบไปนะ
ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีอุปสรรคมากทุกคนซีซี่เลมอนมันกวนเรามาพัดพัด
ตอนนี้ มันต้องพยายามพัดหน่อยนะเดี๋ยวมันจะมอด
มันมอดแล้วนะเนี่ย
ปิกนิก
อุ้ยไฟแดงแล้วนี่ไงนี่ไง แดงขึ้นละเดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ย
ไฟแดงแล้วเหรอ
ไฟแดงขึ้นละไฟแดงขึ้นละ
ยิ้มอย่าพึ่งลูกยิ้มอย่าพึ่งจับมัน เอ๊ะหรือว่าไก่พวกนี้มันสุกอยู่แล้วหรือเปล่า
มันสุกอยู่แล้วค่ะแต่เราเอามาเหมือนแบบ
อ๋อเอามาอุ่น
อุ่นให้มันเกรียม เอาอย่างนั้นแหละพลิกเลย
เฮ้
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ย อันนี้จะเป็นไก่
โอ้ ควันขึ้นสูงๆหน่อยหนัง
อืม
แล้วก็อันนี้คีบเดี๋ยวต่อไปนะคะ
ไส้กรอกจะสุกแล้ว
เราก็จะเทซอสหมัก เป็นพริกไทยดำนะคะ ราดก่อนนะคะ
เท ราด
ราดลงหมดแล้วหนูแย้มก็ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วนะคะแล้วก็หนูแย้มก็กลับด้านถ้าหนูแย้มกลับด้านเสร็จแล้วหนูแย้มบอกแม่ปุ๋ยนะแม่ปุ๋ยจะมาเทราดอีกด้านหนึ่งนะคะ
โอเค
อ่ะหนูยิ้ม
อันนี้หมูนะคะ
มันใช่ซอสเดียวกันโอ้ยแม่ปุ๋ย
ช้อนเดียวกันค่ะ
มันเลยออกมา
จับกล่องไว้ด้วยลูกจับกล่องไว้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงจับก่อน
โอ้
อันนี้มันหลุดออกมา
เกลี่ยทั่ว
โห
ไม่เป็นไร
เสียงดูเสียง
มันยกไม่ขึ้น้อ่ะกลิ่น
โอ มา เข้าไปลึกๆกลับด้านเลยแรงๆปึ๊บ ว้าวนี่เกรียมเลย
ว้าว
กลับด้านทุกอันเลยนะคะแม่ปุ๋ยก็จะ เทซอสเพิ่มอีก อุ้ยเดือดปุดปุดปุดเลย โอ
ดูเสียงดูเสียง
้
ยังไม่ได้กลิ่นหอมพริกไทยดำ
ของหนูแย้มนะแม่ปุ๋ยก็จะราดซอสอีกเมื่อกี้กลับด้านแล้วนะคะ
ฝั่งหนึ่งใช่ไหมโอ
ใช่ค่ะ
ต้องกลับ้ด้านเลยเหรอ
กลับไปกลับมานะคราวนี้นะ
หมดแล้วค่ะตอนนี้ไม่ต้องกลับด้านเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยกลับด้านอันนี้ราดซอสอีก ฝั่งนึงนะคะ
ตอนนี้ปิกนิกอยู่ข้างบ้านนะ
มันเหลืออีกตั้งถุงหนึ่งเลยแม่ปุ๋ย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวเราจะเทซอสแล้วนะคะคือน้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำจิ้ม
ไม่ใช่ซอสไก่
เทน้ำจิ้ม
มือเปื้อนน้ำลายเลมอน
เทลงไปเลยค่ะ
ก็ว่าอยู่ทำไม
โอ้ยมีน้ำจิ้ม
ไอ้ใส่เหนียวเหนียว
อะไรเนี่ย
เหมือนจะเป็นหม่าล่านะ
อ๋อแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ของหนูแย้มมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ
โอ้โหหนูย้มีเฟรนช์ฟรายด้วย
ของยิ้มมีไม่มีเหรอ
ค่ะไม่มี
ของหนูยิ้มมีซอสเดียวเหรอ
อ่าฮะ
มีซอสเดียวค่ะ
ว้าว
แย้มเทเลย เป็นน้ำจิ้ม
อ่ะดูแม่ปุ๋ยดูแม่ปุ๋ยสาธิตดูกัน
คนกันอย่างนี้นะ อย่างนี้แล้วก็ปาดอย่างนี้ แล้วก็จิ้มขึ้นมา
ขอช้อนส้อมชิมหน่อย
ได้ค่ะ
ขอช้อนส้อมหน่อย
ได้เลย
เป็นยังไงครับหนูแย้มอาจจะเป่าก่อนจะกินเปล่าๆก่อนเหรอ
มันร้อนนะ
เป็นไง
ต้องระวัง
คือเนื้อจริงๆแล้วน่าจะสุกแล้ว
มันสุกมาแล้วค่ะและตรงเตาตรงนี้จะทำให้มันแบบเกรียมขึ้นมีความหอมขึ้น
อ๋อ เป็นไงคะหนูยิ้ม
ซีมอนมาแล้ว
ยิ้มเป็นยังไงคะอร่อยไหม
ยิ้มจิ้มซอสหรือยัง
ยิ้มจิ้มซอส นี่เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ
ร้อน
ร้อน
โอ้ร้อนจริง
ร้อน
โอ
ร้อน
้
อร่อยเป็นชุมผงเลย
อืม
ร้อนเลยแสดงว่าแบบเตาใช้ได้เลยนะ
ชิมหน่อยดิ
อืม เนื้อเลย
ไส้กรอกไส้กรอกขอหั่นหน่อย
กินน้ำจิ้มให้ด้วย
อู้ไส้กรอกนิ่มเลยนะ นิ่มเลยไส้กรอกไม่แข็งเลย
โอ้
อ๋อหนอ
หอมมาก
อืม ร้อน
ร้อนร้อนเลยค่ะ ร้อน
เฮ้ยเขาทำมาดีนะเนี่ยรสชาติเป็นไงใช้ได้เลยไหม
อร่อย
ไส้กรอกอร่อยเลยเปื่อยด้วย ชิมเนื้อไก่หน่อยนะคะ
เป็นเซตอย่างนี้เลยอ่ะดูดิ
อันนี้เนื้อไก่นะคะ
อ่ะ
จิ้มซอสขอชิมซอสเขาหน่อยนะคะน้ำจิ้ม อร่อยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาชิมเนื้อหมูของยิ้มบ้าง
เซตหนึ่งก็ถือว่าได้เยอะนะแม่ปุ๋ยนะอิ่มเลยหนึ่งคนสำหรับหนึ่งคน
ได้เยอะค่ะ แม่ปุ๋ยชิมเนื้อหมูบ้างนะคะ
ดูอย่างเนื้อหมูของหนูแย้มหนูยิ้มสิ ของหนูยิ้มนี่คือแบบจุกๆเลยอ่ะ
เนื้อหมูอร่อย
ใช้ได้เลยนะเนี่ยใช้ได้เลยนะ อยู่บนดอยไปปิกนิก
อร่อยเลยแหละ
ไปเข้าค่ายลูกเสือโอ้โหเก๋เลยนะเซตนี้เอาไปเข้าค่ายอ่ะ
แหลมดูหนังเกรียมเลยอ่ะพ่อบอม
อืม
ตรงเนี้ยหนังเกรียมเลยอ่ะ
กรอบเลย
เฟรนช์ฟรายเป็นไงบ้างคะเนี่ย
อะไรกรอบ แหลมลองชิมเฟรนช์ฟราย
แย้มเฟรนช์ฟรายเป็นยังไงบ้าง จิ้มซอสได้ไหม เฟรนช์ฟรายเป็นไงกรอบๆแปลก
แปลกๆค่ะ
แปลกๆมันแบบ freeze dry แน่เลยอ่ะ
ๆก็ใช้ได้นะ
น่าเหมือน freeze dry อ่ะ
กรอบกรอบดี
สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะทำเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มหรืออยากได้เซตของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะและมันจะไปเด้งที่ช่องตะกร้าใน TikTok ของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะกดสั่งซื้อได้เลย
แล้วที่สำคัญ คือมันจะนอกจากจะมีเซตหมูเซตไก่แล้วก็ยังมีเซตเนื้ออยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่าอร่อย
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปทานกันต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย